นิทาน ดาวตกที่ไม่ส่องแสง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ มีดาวน้อยดวงหนึ่งชื่อว่า ลูมินา ลูมินาแตกต่างจากดาวดวงอื่น เพราะเธอไม่เคยส่องแสงสว่างได้เหมือนเพื่อนๆเลย คืนแล้วคืนเล่า ดาวน้อยตัวเล็กจ้องมองดูท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวระยิบระยับ เธอเห็นดาวทุกดวงเปล่งประกายสวยงาม ราวกับเพชรบนผืนผ้าใบของจักรวาล แต่เมื่อถึงคราวที่เธอต้องทอแสง แสงเล็กๆ ของเธอกลับไม่เคยปรากฏขึ้นสักครั้ง บางทีฉันอาจจะไม่ใช่ดาวจริงๆ ก็ได้ ลูมิน่าคิดอย่างเศร้า แต่เธอยังคงเฝ้ารอคอยวันที่ตัวเองจะส่องแสงได้เหมือนเพื่อนๆ วันหนึ่ง ลูมิน่าร่วงหล่นลงจากท้องฟ้า แต่สิ่งที่แปลกคือ เธอร่วงลงมาแบบไม่มีแสงส่องประกาย เหมือนดาวตกทั่วไป เธอตกลงมายังพื้นป่าชื้นเย็นในยามค่ำคืน ตรงนั้นเอง เธอได้พบกับเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่า อารัน อารันเห็นดาวดวงจิ๋วตกลงมาอย่างเงียบงัน จึงเดินเข้าไปหา ทำไมเธอไม่ส่องแสงล่ะ เขาถามด้วยความอ่อนโยน ลูมิน่าตอบเบาๆว่า ฉันพยายามแล้ว แต่ฉันส่องแสงไม่ได้เลย ฉันไม่เหมือนใคร อารันยิ้ม ไม่จำเป็นต้องเหมือนใครหรอกนะ ถึงจะมีคุณค่าได้ จากวันนั้น อารันพาลูมิน่าเดินทางไปทั่วหมู่บ้าน